นางเยรยงชัยรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานกรุงเทพร่วมกับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการจัดงานไหว้พระ12วัด12ราศีทำบุญตลอดปีทำความดีตลอดไปใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้าวัดทำบุญ ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2553 เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาโดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงในการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจสังคมประเพณีและวัฒนธรรมของประชาชนและยังเป็นการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาพัฒนาคนเพื่อสู่การเป็นคนต้นแบบและยังยกระดับสู่การเป็นครอบครัวปลอดเหล้าอีกด้วย สำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนตลอดจนวัดที่อยู่รอบพื้นที่6ตำบลกระเพาะหมูได้แก่วัดบางน้ำผึ้งในวัดบางน้ำผึ้งนอกวัดบางกอบัววัดลาดลังสรรค์วัดบางกะเจ้านอกวัดบางกะเจ้ากลางวัดกองแก้ววัดบางกระสอบวัดป่าเกตวัดจากแดงวัดบางขมิ้นและวัดคันลัดและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งสวนศรีนครเขื่อนขันธ์บ้านทูบสมุนไพรการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการอนุรักษ์ธรรมชาติสำหรับการแห่เทียนใช้เสลี่ยงแบบโบราณแห่เทียนและหาบตะกร้าดอกไม้เพื่อนำไปถวายพระโดยแห่ไปรอบตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจำนวน 12 ขบวนก่อนที่จะแยกย้ายไปถวายตามวัดต่างๆสำนักข่าว PNN News รายงาน
ตามมา
ได้บุญนะเนี่ย